ตอนรับเข้าสู่ช่องของ Elephant Studio ครับตรงนี้โดยผมโดนัทนะครับมาพูดคุยจัดรายการในเรื่องราวของข่าวสารวงการภาพยนตร์ครับข้อมูลวันนี้จากเว็บไซต์ beartai นะครับก็พาดหัวเรื่องไว้ว่า Gal Gadot เผยจอสส์ วีดอนเคยขู่จะทำลายอาชีพเธอในช่วงถ่ายซ่อม Justice League ครับบทความโดยคุณปรีดี ฤกษ์วลีกุลนะครับจากข้อมูลครับเว็บไซต์ ComicBook นะครับได้รายงานว่า Gal Gadot ครับนักแสดงสายบู๊ผู้รับบท Wonder Woman นะครับได้กล่าวยืนยันว่าผู้กำกับจอสส์ วีดอนนะครับเคยขู่ที่จะทำลายอาชีพการแสดงของเธอครับเขาได้ข่มขู่ถึงอาชีพของฉันแล้วก็กล่าวว่าถ้าฉันทำอะไรบางอย่างเขาจะทำให้อาชีพการแสดงของฉันต้องลำบากครับจอสส์ วีดอนนะครับเป็นผู้กำกับที่ Warner Brothers ครับได้ให้เข้ามาถ่ายซ่อม Justice League ครับภายหลังจากที่แซ็ก สไนเดอร์ได้บอกลาโปรเจกต์ไปแล้วนะครับโดยเขาได้ปรับแก้บทและถ่ายซ่อมภาพยนตร์ถึง 20% จนสุดท้ายภาพยนตร์ก็มิได้รับคำชื่นชมหรือประสบความสำเร็จเท่าไหร่นั้นนะครับจากคำกล่าวล่าสุดของ Gal Gadot นี้ครับเป็นการยืนยันถึงรายงานเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้กำกับจอสส์ วีดอนในกองถ่ายซ่อม Justice League ครับโดยก่อนหน้านี้เรย์ ฟิชเชอร์ครับผู้รับบท Cyborg ก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าถูกผู้กำกับข่มขู่เช่นกันครับอีกทั้งคาริสมา คาร์เพนเตอร์นะครับที่เคยร่วมงานกับจอสส์ วีดอนในซีรีส์ Buffy the Vampire Slayer นะครับก็ออกมาเปิดเผยถึงพฤติกรรมด้านลบของผู้กำกับคนนี้ในกองถ่ายด้วยครับในตอนนี้นะครับจอสส์ วีดอนได้ถอนตัวออกจากการสร้างซีรีส์นะครับ The Nevers ของ HBO นะครับและหายออกไปจากสื่อโซเชียลในขณะที่นักแสดงอย่างเรย์ ฟิชเชอร์ก็ยังคงออกมากล่าวถึงพฤติกรรมของผู้กำกับผู้นี้อย่างต่อเนื่องครับรวมถึงกล่าวอ้างว่า Warner Brothers มีส่วนเกี่ยวข้องในประเด็นนี้ด้วยครับนี่ก็เป็นเรื่องราวในส่วนของดราม่านะครับในวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูดนะครับก็หยิบยกมาให้ทุกท่านได้ติดตามกันหน่อยละกันครับยังไงทางช่องนะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องราวของข่าวสารวงการภาพยนตร์มาให้ทุกท่านได้ติดตามอย่างสม่ำเสมอละกันครับนอกจากนี้ยังมีคลิปเยอะหลากเรื่องหลากสไตล์ครับก็แบ่งเป็นหมวดเป็นหมู่ให้ทุกท่านได้ชมกันแบบง่ายๆแล้วกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยแล้วกันนะครับสำหรับช่อง Elephant Studio ตรงนี้โดยผมโดนัทนะครับก็นั่งพูดคุยจัดรายการแล้วก็นำเสนอเรื่องราวต่างๆให้ทุกท่านได้ติดตามแล้วกันนะครับก็ขอบคุณแล้วกันครับขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีความสุขนะครับประสบพบเจอกับสิ่งดีๆอย่างสม่ำเสมอแล้วกันครับวันนี้สวัสดีแล้วกันครับบ๊ายบายครับ